สวัสดีเจ้า วันนี้สมศรีก็มาต่อ <laughs> คลิปที่อย่าละ 26 แล้วเนาะ สมหลังจากที่สมศรีโพสต์อะไรเงี้ยเรื่องเล่นคาสิโนไปเนาะ ก็ยังมีคนถามสมศรีอยู่ว่า มันจะติดขนาดนั้นเลยเหรอปี้ อืม ติดเจ้ามันติดจะใดติดขนาดนี้ <laughs> ติดนักเลยล่ะ ขนาดคนอยู่บ้านยังติด แล้วคนทำงานอยู่ประเทศนอกอะมันจะมันติดแล้ว สมศรีจะบอกให้เนอะ คนอยู่ประเทศนอกนะ มันถูกต้องตามกฎหมายจะก่อคาสิโนเขาอะ เปิดโทรศัพท์เนี่ยมันต้องมีโฆษณาขึ้นมาเลี้ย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 ผมจะไปโพสต์ใต้คลิปอย่างเมืองไทยนะ <laughs> มันจะไปโพสต์ใต้คลิปใต้คอมเมนต์อย่างเมืองคนไทยนะ นี่มันต้องอ๋อสตังค์ไหลออกมาเป็นกล่องเป็นกล่องคือพอเลย <laughs> แล้วคนอยู่ประเทศนอกอะมันเหงาเนาะ ว่าประเทศไหนอะ มันเหงา มันพูดจะยังหยัง เลิกงานมาทำงานยากการบ้านแล้วกะ โอ้มูจะหยังก็กดเองน่ะ มันก็แล้วแต่คน ถ้าคนมันเคยกดมันก็จะกดจิก่อ สมศรีจะบอกให้เนอะ คาสิโนน่ะ สมศรีเคยไปญี่ปุ่นมาแต่ก่อ แต่ก่อนน่ะ ไปอยู่ญี่ปุ่นน่ะ คนเหนือนักเนาะ คนเหนือคนอีสานนัก อืม เข้าคาสิโนใหญ่เข้าไปอ่ะ มันจะมีคนญี่ปุ่นนะ มีแต่คน มีแต่คนไทยก็คนจีนนะคาสิโนอ่ะ เพราะบ้านเปิดเปิดถูกต้องตามกฎหมายเนาะ เข้าไปทางในนะมีคนไทยก็คนจีนอ่ะ คาสิโนนี่ก็เหมือนกัน ประเทศเดนมาร์กเหมือนกันสมศรีเคยไปครั้งหนึ่ง ไปตีคาสิโนใหญ่เลยนะ เคยไปกับแม่เปิ่นแต่ก่อนที่สมศรีทำงานหนวดเนาะ สมศรีเข้าไปนะมีฝรั่งสักคนอะ มีแต่คนไทยกับคนจีนนั่นน่ะ อยู่ในคาสิโนจะบอก <laughs> มันถึงบอกไง ฝรั่งมันไม่ค่อยเล่น ส่วนมากก็จะมีคนจีน คนไทย คนเวียดนามที่เล่นนะ เข้าไปทางใน คนอยู่เมืองนอกมันเหงาไง มันพูดจะยี่หยังมันก็นั่งกด สมัยนี้มันง่าย แค่กดโทรศัพท์ก็ได้แล้ว ขอให้มีเงินในบัญชีเถอะ บ้านเปิ่นมันถูกต้องตามกฎหมายเปิ่นต้องโอนเข้าอย่าง อย่างเมืองไทย เมืองไทยยังโอนผ่านบัญชีคนนั้นคนนี้ ประเทศนี้เป็นโอนเข้าบริษัทใหญ่เลยเจ้า ขนาดโอนเข้าบริษัทใหญ่เนี่ยยังกดได้อะมันมีสามสิบล้านเปิ่นยังตัวหามปะ แล้วเฮามีพันของพันเฮาไปตัวมันจะปะวะเขาถามเถอะคนที่เล่นอยู่กันอย่างเนี่ยเถอะ หรือละอ่อนที่ชอบอยู่ในบ้านคนเดียวอีนะ บุเนี่ยมันทันสมัย มันจิโทรศัพท์เอาบ่ มันจะเล่นอย่างมันจิโทรศัพท์เอาเฮากำพอมันใจก่อ บางเตียกะ ผัวเมียกันระวังกันฟ้องเนอะ <laughs> บางเตียกับเมียเล่น ผัวไปทำงาน เออ ไอ้พวกโรงงานก็เหมือนกัน พวกที่อยู่โรงงานนะ เมื่อเนี่ยมันแข่งขันกัน ฟองกับใครได้สตังค์ ระวังเด้อ จะปีเนี้ย ก็ยังสมศรีบอกแหละคนอยู่เมืองนอกมันก็เหงาจะก็มูจะเนี่ยหยัง เวลาว่างก็กด แตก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 อืม เสียไปพันอ่ะ ฟอสตังค์ในบัญชียังมีอยู่เอาใส่ไปแหม เดี๋ยวเผื่อมันจะได้ขึ้นมา มันกำได้มันเอาไปกินหมดเลย <laughs> บ้านสมัยแต่ก่อนบ้านเฮาเหมือนไปเล่นไพ่นะ ฟองก็ไปเล่นไพ่ผสมซิปอืมถ้ามีขากำได้เล่นจีก่อน <laughs> ฟองก็ไปเล่นแอดไปเล่นไฮโลกลางตรงวุ่นอืม ถ้ามีคนแตงกำได้เล่นถ้ามีเจ้ากำได้เล่นจีก่อน มื้อนี้มันต้องละค่ะกดโทรศัพท์อยู่หันแตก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 เล่นคนเดียวก็เล่นได้มื้อเนี่ยจะเล่นเดี๋ยวได้ก็ได้ <laughs> บาทห้าสิบก็เล่นได้มื้อเนี่ย ตาละบาทตาละห้าสิบก็ได้สมศรีหันหลานลูกหลานที่บ้านนั่นแหละเล่นนะอืม อยู่ประเทศนอกเออสตางค์วันนี้กูหาได้เอาก็เล่นไปก่อนเจ๊ก่อน นี่แหละ คาสิโนคาสิโนเนี่ยมันไม่ได้นะอย่างสมศรีบอกคนมีสามสิบล้านปัญญามันได้เอา <laughs> โตยโตยโตยครับมดครับเสี่ยง แกคิดว่ามันจะได้คืนจริงเหรอ คิดเอากันนี่ก็แล้วกันสามสิบล้านปกติจะเล่นวันเดียวนะอ๋อ ปกติเล่นเมินอยู่มันกันกันย่อนโตยมันน่ะโตยหาควายมันหายไปแล้วมันจะได้กลับ <laughs> สตางค์มันไปของเปิ้ลมันได้คืนน่ะอย่างสมศรีว่านั่นแหละใช่ก่อ สมัยแต่ก่อนโอ้ย ไปเล่นไพ่ผสมซิปอ่ะมีสี่ขาห้าขาทำได้เล่นเจ๊ก่อ <laughs> ไปเล่นไพ่ดัมมี่มีสี่ขาก็มีมได้อ่ะอ๋อ <laughs> ใจมันใจไปคิดไปตองเอาเนอะอย่างสมศรีว่านั่นนะ ว่าจะอู้แล้วนะก็มีคนถามอีกมันจะเล่นมันจะเสี่ยงขนาดนั้นเลยเหรอพี่เสี่ยงค่ะมันยังจำเสี่ยงนะ สมศรีไปบ้านวันนั้นเนาะ หลานบ่าวนะ ปีแล้วไปซื้อนะขี่พอจะขับฟอร์จูเนอร์มันเจ้หลาน <laughs> ลูกปีลูกน้องกันนี่แหละขับฟอร์จูเนอร์ เบอร์นี่เนี่ย ขับรถเขียงคิโล ทำงาน อยู่อ่าน กรุงเทพนะ เพราะอะหยังเพราะเมียไปกดเนี่ย กดเกมเมียก็ผัวคำว่า กดเกมมีสตางค์ใจหนี้เปิดแหละ คือแม่ไปใจหนี้ฮือ ไปทำงานกับแต่ มันใจกำได้หรอ เป็นหนี้เปิ่นกู้หนี้ยืมสินเปิ่นทำงานอยู่ตีทำงานหัน เนี่ยจะดอ ไอ้คนเล่นก็เล่นติ๊กติ๊ก จากตีซื้อบ้านก็ไม่ได้ซื้อแล้ววันนี้ไปเจ้าบ้านเปิ่น ไปไม่ไหวล่ะเป็นหนี้เปิ่น ก็พ่ออย่างก็พ่อเล่นเกมนะเปิ้นเนี่ยสมัยนี้มันง่ายอย่างสมศรีว่านั่นน่ะ ไผติติดอยู่กะ ยังเหี่ยเปิ้นเนี่ย มันยัง มันยังสายเกินไปนะ แต่ก็มันยังสายเกินไป ถ้าเป็นหนี้เป็นนักๆเนี่ย มัน มันสบายใจนะเป็นหนี้เปิ้นน่ะ สมศรีจะบอกฮะกินกำได้นอนกำลับจะไปเอาตังค์ที่ไหนมาใจหนี้เปิ้นยิ่งเงินก็หายากสมัยนี้เนาะ น่ะ อย่างปีสาวลูกปีลุงน้องสมศรีนะ สมศรีไปบ้านก็มันเล่าสมศรีฟังแล้ว นี่จะแดนนี่ พี่ก็ต้องหาเอาเงิน แม่รับจ้างแม่ย่าหายย่านาอยู่บ้านเพเก็บหอมรอมริบไว้ยามเฒ่ายามแก่ลูกไปทำงานกรุงเทพ สองคนพ่อเมียเขาไปทำงานกรุงเทพ ผัวกับเมียก็ม่วนเล่นเนาะ มาเป็นหนี้เปิ่น ต้องมาเอาตังค์ที่แม่ แม่ก็ต้องให้ลูกไปจ้ะก็ นะ จำเฮ้อกับหูจะเนี่ยจะได้ ตัวเป็นตุ๊กปอไม่ยากคือปอคือแม่เป็นตุ๊กแหมนะจะบอกให้ ลูกหลานตานเต้าหลอนทั้งหลาย เป็นหนี้เป็นหนี้มันนอนหลับนะสมศรีจะบอกให้ สมศรี กับสมศรีแต่แต่สมศรีกำเคยนะแต่อู้ถึงว่าเนาะ กับสตางค์เขามีแล้วเอาไปให้เปิ่นยืมนี่นะ เอาไปให้เปิ่นยืมก็เป็นตุกตั๋วนะมันใช่มันใช่ว่ามันใช่ว่ามันตุกตั๋วนะตุกตั๋วเก่ามาคิดนะมากูเอาตังค์ไปให้เปิ่นยืมแล้วแน่กูจะได้คืนนี่ <laughs> ถ้าเปิ่นเมื่อคืน ก็นอนรับเสียดายสตางค์ตัวเก่าใช่ไหม มันก็จำเฮ้อเวลาเปิ่นมายืมไปจำเฮ้อแกเอ็นดูเปิ่นอะ สำหรับคนที่ใจดีนะอืมจำเฮ้อแกเอ็นดูเปิ่นนะมะ พอเฮ้อเปิ่นไปแล้วไปทวงเปิ่นได้ก็นอนรับตัวนะนอนรับ <laughs> นอนกำรับคิดอยู่หั่นน่ะ อยากจะแดจะได้สตางค์คืนใจวะ น่ะ หัวอกคนใจดีมันก็ ตั้งได้กำดีเนาะ <laughs> จะเมื่อยืมแกเอ็นดู <laughs> มันต้องมีสปะจะเปลี่ยนนะบ่ เลี้ยงยืมสตังค์ก็เหมือนกันนั่นน่ะอืม สมัยนี้เปิ้นใครยืมกันละก้าสมศรีกำหู น่ะ เฮ้ยมีสตางค์นะเก็บไว้ในกระเป๋าน่ะ สบายล่ำ อย่างสมศรีว่านะเนาะ ถ้าเอาตังค์ให้เปิ้นยืมแล้วเปิ้นเอาคืนกะเฮาเนี่ยนอนหลับนะมันเจ็บว่าเปิ้นนอนหลับ <laughs> เฮาเนี่ยนอนหลับก็ได้สตางค์คืน <laughs> แต่ถ้าเปิ้นให้คืนแล้วก็มันก็มีหยังอะ มันต้องมีสปาสเปดบ่ น่ะ น่ะสมศรีก็ฟ้องกะโอ้ย ดีแล้วแต่สมศรีมาเตือนสติ คนที่อยู่บ้านได้ไม่ได้เนี่ย จะไปกดให้เจนเกม <laughs> จะไปกดให้เจนเกมเนี่ยอย่างสมศรีว่าน่ะถ้ากดแล้วมันก็หายไป สมศรีจะแนะนำให้เด้อ อ่าสมศรีฮู้จักว่าความมันเหงาน่ะ ถ้ามีอย่างเนี้ยมื้อเนี้ยมื้อเนี้ยมันมีออนไลน์ขายของคิดขายของคลิปทำคลิปหรือว่าทำมาอย่างก็ได้ ฟอฮัด เรียนรู้ไป ดีกว่ามันนั่งชอบกดเกมอยู่หั่นอืมถ้ามีอย่างเนี้ยนะ พออย่างอื่นไปหรือว่าเรียนรู้กับการเนี่ย Facebook หรือว่าทำ YouTube เออเนี่ยตั้งใดให้มันมีได้สตังค์เออ อย่างสมศรีว่านั่นแหละสมศรีกะ เนี่ยให้มันยุ่งอ่ะให้ตัวเขายุ่งอ่ะถ้ามันยุ่งแล้วมันต้องไปคิดถึงมัน แต่สมศรีว่านั่นแหละ เสื้อผ้าผัวเสื้อผ้าเมียมีกี่ผืนมีอย่างเงี้ยเอามาลงมาหลีดทั้งหมดน่ะหมดบ้าน <laughs> เดี๋ยวอิดกับใครรับ รับตายตาห่านี่นะ <laughs> ใครกดอยู่หั่นจะไปกดอดเอาอย่างสมศรีว่า ปรับตัวอย่างบนเนี่ยมันย้ำสายดีกว่าติมันจะสายกว่านี้เนาะ อืม รู้สึกตัวตอนเนี้ยดีที่สุดแล้วเจ้า ถ้ากดมันจะกดติ๊กติ๊กนะจะบอกโทรศัพท์เนี่ย สมัยนี้มันสังคมก้มหน้าเนาะ ละละผ่องก็ได้โทรศัพท์อะถ้าสมศรีอยู่บ้านนะสมศรี จะไข่แกมนะโทรศัพท์อะ สมศรีเป็นคนอยู่อย่างหนึ่งจะไม่ไข่แกมโทรศัพท์จะจะเป็นจะเป็นหน้าบ้านไผ่จะไปนั่งกดเอ็มมีสมศรีเนี่ย นั่นแหละเอาอย่างสมศรีว่าแล้วเนาะ ลูกหลานไผ่ก็พอด้วยเนอะ ปีไว้ใจมันละอ่อนมันเนี่ยมันไว้ใจมันได้ละอ่อนมันเนี่ยมันเล่นเกมสมศรีจะบอก <laughs> ลูกหลานไผ่น่ะบางคนน่ะไว้ใจลูกไว้ใจหลานเนาะเอ่อ ให้แกมบัตร เอ ที เอ็ม ให้แกมสมุดบัญชีนะ จะปีเนี้ยเนอะจะปีไว้ใจมันบนเนี่ย เพราะละอ่อนมันเนี่ยมันเกียงกันมันเกียงกันเล่น ย้อนลูกเออลูกลูกดี ลูกดีมันที่ดีแหละเดี๋ยวมันจะเสียใจทีหลังเนอะ บ้านสมศรีมันมีตัวอย่างอยู่นัก สมศรีจะบอกให้เหอะ <laughs> จะบอกให้เนอะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ กับนี่จำอู้ละคาสิโนจบเนี่ยคลิปเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาต่ออย่างใครใครฟังเรียงอย่างคอมเมนต์มาบางเตี่ยสมศรีก็คิดออกมันไม่นัก ที่สมศรีสมศรีมูจะอู้เรื่องอย่างก่อนดี <laughs> คาสิโนจำอู้แล้วหน่อยให้มันจบคลิปเนี่ย คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ สวัสดีเจ้า ขอบคุณทุกคนเจ้าติดติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์สมศรีจำเนินขอบคุณเจ้า